เรื่องย่อ Club Friday The Series สิบสี่ Love and Belief ตอนคนกินแฟน ออนแอร์ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ตะวัน ผู้ชายที่ทุ่มเทชีวิตกับการอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ แต่เมื่อไปไม่ถึงฝั่งฝัน เขาก็ผันตัวเองมาเป็นอาจารย์สอนกีฬา ชีวิตที่ผ่านมา ตะวันเอาแต่หมกมุ่นกับการฝึกซ้อมและดูแลร่างกาย ตะวันจึงแทบไม่ค่อยมีเวลาสำหรับเรื่องของความรัก จนได้มาเจอกับมุก สาวสวยผู้เป็นรักแรก ในวันที่เขาประสบอุบัติเหตุจนต้องเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลที่มุกทำงานอยู่ สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ มีคนมากมาย ทั้งหมอ คนไข้ และเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล ทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่มาหลงรักมุก แต่พยาบาลสาวสวยคนนี้ก็ไม่เคยตกลงจะยอมรับความรู้สึกที่ดีของใคร เพราะว่ามุกมีอดีตอันเจ็บปวดที่ผ่านมา และไม่เคยอยากจะเล่าให้ใครฟัง ด้วยความกลัวว่าจะโดนรังเกียจ ทุกครั้งที่มุกมีความรัก ไม่ว่าจะในรูปแบบของแฟน หรือการทดลองอยู่ร่วมกัน ในที่สุดแล้วผู้ชายคนนั้นจะต้องมีอันเป็นไป คนรักคนหนึ่งของมุกมีปากเสียงทะเลาะกับเธออย่างรุนแรง เขาขับรถออกไปในเวลาที่ฝนตกหนัก และเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิต มุกเสียใจมากที่เป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องตาย เป็นเวลานานกว่าที่มุกจะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ คนรักอีกคนของมุกซึ่งคบกันได้ไม่นาน อยู่ๆก็หายไป ติดต่อไม่ได้ ไม่รับโทรศัพท์และไม่โทรกลับ เธอรีบกลับไปหาเขาและพบว่าเขานอนหลับและเสียชีวิตไปแล้ว ด้วยอาการที่คนเรียกว่าไหลตาย การต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้มุกเสียใจจนไม่คิดว่าจะมีความรักได้อีก แต่ไม่ว่ามุกจะพยายามปฏิเสธตะวันด้วยวิธีใดๆ ตะวันก็ยังเชื่อมั่นในความรักของเขา และยืนยันที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับมุก โดยไม่เชื่อในสิ่งที่มุกกลัว เมื่อหนีไม่พ้นที่จะมีความรักอีกครั้ง มุกจะทำอย่างไรต่อไป เธอจะเดินหน้าต่อหรือพอแค่นี้ต้องติดตามชม